วิวาห์ล่มสะเทือนวงการ 10 ดาราสาวคนดัง รักพังก่อนถึงวันวิวาห์ ยืนยันยกเลิกพิธีแต่งงาน กระติ๊บชวันกรกลายเป็นข่าวฮือฮาเมื่อเธอออกมาโพสต์แจ้งข่าวยกเลิกงานแต่งกับแฟนหนุ่มนอกวงการหลังคบหากันมาเกือบ 15 ปี โดยสาเหตุเกิดจากการรับรู้ความจริงสุดช็อกจากผู้หญิงอีกคนในคืนก่อนวันแต่งงาน เจ้าตัวยอมรับว่าเสียใจอย่างมาก แต่เลือกที่จะเข้มแข็งท่ามกลางกำลังใจจากแฟนๆอย่างล้นหลาม เพลงชนธิดาและเป๊กเสรณีหลังคบหาดูใจกันมานานกว่า 7 ปี จนมีแพลนวิวาห์และเตรียมงานมาอย่างดี แต่ในช่วงปลายปี 68 สาวเพลงได้ออกมาเปิดใจทั้งน้ำตา ว่าสถานะของทั้งคู่นั้นจบลงแล้ว โดยฝ่ายชายเดินมาบอกเลิกด้วยเหตุผลสั้นๆว่าหมดรัก สร้างความตกใจให้กับแฟนๆที่ติดตามไม่น้อยเลยแหละครับ คณะริญญารัตน์ย้อนกลับไปช่วงต้นปี 68 เธอตกเป็นเหยื่อไฮโซเก๊มาคุกเข่าขอแต่งงานพร้อมแหวนเพชรเม็ดโต แต่สุดท้ายความลับก็แตก เมื่อพบว่าฝ่ายชายคือมิจฉาชีพที่สร้างโลกสองใบ และสินสอดทั้งทองและเพชรล้วนเป็นของปลอม ความสัมพันธ์ต้องจบลงด้วยคดีความและความเสียใจ เป่าเป้มาสเตอร์เชฟทำเอาแฟนๆต่างช็อกกันเลยทีเดียว เมื่อเธอได้ออกมาโพสต์ประกาศยกเลิกงานแต่งงานกระทันหัน ทั้งๆที่เพิ่งเข้าพิธีหมั้นกับแฟนหนุ่มไปเมื่อปลายปีที่แล้ว ปัจจุบันเป่าเป้เธอกำลังโฟกัสกับการทำงานและเยียวยาสภาพจิตใจ โดยเธอได้รับกำลังใจอย่างล้นหลามจากแฟนคลับและเพื่อนในวงการ นุ่นดารันหลังถูกแฟนสาวหล่อนามว่าบีทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานริมหาด แต่ความรักครั้งนี้ไม่อาจไปถึงวันวิวาห์เมื่อนุ่นดารันตัดสินใจออกมาประกาศยุติความสัมพันธ์ลงอย่างเป็นทางการ ปิดฉากเรื่องราวความรักที่เคยหวานลงอย่างน่าเสียดาย เชอเบล รัลลลิน เรียกได้ว่าเป็นมิติใหม่ของวงการเมื่อเชอเบลทำเซอร์ไพรส์ด้วยการคุกเข่าขอพีชศักดิเดชแต่งงานด้วยตัวเองหน้าสวนสนุก Universal Studio ที่ประเทศญี่ปุ่นในปี 63 แต่ในปี 64 เจ้าตัวได้ออกมาประกาศโสดอีกครั้ง ปิดฉากความสัมพันธ์ลง ชมพู่ก่อนบ่ายเคยถูกแฟนหนุ่มนอกวงการโน้ตปราดขอแต่งงานกลางวันเกิดของเธอ แต่ผ่านไปเพียงแค่ 3 เดือน ฝ่ายชายกลับมาขอเลิก ต้องปิดฉากความรักลงก่อนถึงวันวิวาห์อีกเพียงแค่ 1 เดือน อย่างไรก็ตาม ตอนนี้ชมพู่ก็มีครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ แจมชลัดถาพิษอาถรรพ์เลข 7 เล่นงานเขาเต็มๆ หลังจากที่แฟนหนุ่มกิจทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานไปเมื่อปี 63 แต่ความรักกลับไปไม่ถึงวันวิวาห์เมื่อเดือนพฤษภาคมปี 65 เจ้าตัวได้ออกมาประกาศว่าโสดแล้วแบบช้ำๆ ก่อนที่จะถึงงานแต่งในอีก 2 เดือนข้างหน้า แม้จะพยายามปรับและยื้อเต็มที่ แต่สุดท้ายความสัมพันธ์ก็ไปไม่รอด ปรางกัญญ์ณรัณและโต้งทูพีอดีตคู่รักที่ตัดสินใจแยกทางกันเป็นครั้งที่ 2 หลังจากที่ฝ่ายชายคุกเข่าขอแต่งงานได้ 6 เดือนก่อนเลิกลากัน ซึ่งเป็นการจบกันด้วยดี เรียกได้ว่าปิดฉากรักมาราธอน 10 ปีที่หลายคนลุ้น ทั้งที่อีกนิดเดียวจะเข้าสู่ประตูวิวาห์แล้วนั่นเอง ปิดท้ายกันที่แหวนแหวนปาวลิสาและไฮโซแดน อดีตคู่รักที่ทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานกันบนเรือสำราญสุดหรู จนเป็นที่ฮือฮาทั้งวงการ หลังคบหาดูใจกันเป็นเวลา 8 เดือน แต่ผ่านไปไม่ถึงครึ่งปี ทั้งคู่ได้ออกมาประกาศยกเลิกงานวิวาห์อย่างเป็นทางการ ปัจจุบันทั้งสองต่างมีครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่น และยังคงมิตรภาพที่ดีต่อกันไว้นั่นเอง ไม่พลาดข่าวสารเรื่องราวใหม่ๆ จากทาง 108 Story อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ